สวัสดีครับ ผมแฟร์จากพีวันสาขาขอนแก่นนะครับ วันนี้ผมมากับจอ Android ตรงรุ่นยี่ห้อ MICHIGA นะครับสำหรับใส่รถ NISSAN SYLPHY นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสเปค แรม สอง ROM สามสิบสอง นะครับ สี่ core นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในกล่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย หน้าจอตรงรุ่นของ NISSAN SYLPHY นะครับ ตัวนี้นะครับมาในหน้ากากสีดำเงานะครับผม เนียนๆเลยนะครับสำหรับด้านหน้าด้านหลังนะครับ ครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับผม แล้วก็จะมีชุด สายไฟสายต่อเสาอากาศวิทยุของนิสสันนะครับ เป็นตรงรุ่นนะครับ ชุดปลั๊ก เอ วี ครับผม in out นะครับ แล้วก็มีสำหรับต่อซับมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีชุด ยู เอส บี มาให้สองชุดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นปลั๊กสำหรับต่อกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็จะมีเสาระบุตำแหน่ง จี พี เอส นะครับ สำหรับรูปร่างหน้าตาภายในตัวเครื่องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดูนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ
เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าหลักของจอ NISSAN SYLPHY ก็จะอยู่แบบนี้นะครับผม ตัวนี้มีหน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้สามารถเล่นวิทยุได้นะครับ เล่นเพลงจาก ยู เอส บี ได้ เล่นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ได้นะครับ วิดีโอ แล้วก็บลูทูธได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับผม และตัวนี้ก็ยังมี Google Map ติดตั้งมาให้แล้วนะครับ Netflix YouTube ติดตั้งมาให้นะครับผม สำหรับลูกค้าที่ต้องการโหลดแอปเพิ่มก็สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะสเปคเท่าไหร่กันนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่านะครับผม เลื่อนลงมาดูที่ระบบนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแรมสองนะครับ ROM สามสิบสอง สี่ core Android เวอร์ชันสิบ แล้วนะครับ การทัชสกรีนก็ลื่นไหลดีมากนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ขอนแก่น แล้วก็ พี วัน ทุกสาขาได้ทั่วประเทศเลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สาม นะครับ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ